ทุกคนจำบ้านหลังนี้ได้ไหม เสร็จแล้ว มาดูกันว่าทำอะไรไปบ้าง ทุบกำแพงฝั่งนี้ออก ขยายประตูรั้วทำประตูรั้วใหม่ กั้นข้างบ้านทำฝ้า เปลี่ยนพื้นโรงรถ เปลี่ยนอลูมิเนียมให้ทั้งหลัง จัดโซนห้องนั่งเล่นให้ เข้าบ้านมาพักผ่อนได้เลย ใส่พื้นใหม่บ้านเปลี่ยน mood เลย มีจัดโซนกินข้าวให้ด้วยนะ ห้องน้ำทำใหม่เปลี่ยนให้หมดไม่หลอนแล้ว มาดูโซนหลังบ้าน ใหญ่จุกๆ เคาน์เตอร์ตัว L เบิ้ลเริ่มเลย แถมข้างหลังมีห้องนอนอีกห้องด้วย จะให้น้องแมวอยู่ก็ได้ จะให้พ่อแม่อยู่ก็ได้นะ โซนข้างหลังไว้ตากผ้ารับลมเช้าๆ อากาศถ่ายเทสุดๆ บันไดปูพื้นให้ใหม่ทุกขั้นทำราวบันไดใหม่ให้ดูโมเดิร์นมินิมอลมากขึ้น ดูเข้ากับบ้านสุดๆ ชั้น 2สำหรับพ่อแม่ด้านหน้าและลูกด้านหลัง มาดูห้องนอนหน้าบ้านก่อน ห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ต้องไม่เล็ก มันต้องใหญ่แบบนี้ แล้วนี่คือไฮไลท์ของบ้านนี้เลยนะ ทุ่มงบไปเป็นแสนเพื่อความเป็นส่วนตัวและโมเดิร์นแบบนี้เลย ลมเย็นสุดเลย ห้องน้ำชั้น 2 ก็ทำให้ใหม่ใส่ rain shower ด้วยใช้งานง่าย ส่วนห้องนอนด้านหลังก็ไม่เล็กเลย แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นคือ ระเบียงหลังบ้านก็ไม่น้อยหน้าหน้าบ้านเลยนะ ใหญ่มาก กั้นให้เป็นส่วนตัวทุกด้านแล้วจะตากผ้าก็ได้ปลูกต้นไม้ก็ได้ หรือจะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้หลังบ้านก็ได้ ชอบส่วนไหนของบ้านที่สุด คอมเมนต์บอกหน่อย